ยินดีต้อนรับสู่เกม LINE PLAY กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาหมุน ลัคกี้สปีน กันนะคะ เราก็จะมาดูในไดอารี่กันเลย อันนี้นะจ๊ะ แจ็คพอตเยอะมาก ซึ่งสูตรนี้เราเอาไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวโดนประจาน ซื้อสูตรมาโคตรดี นี่ รีวิว คนนี้นะคะ ขายสูตร นี่ รีวิวเยอะมาก โอเค เราพร้อมจะไปหมุนลัคกี้สปีดแล้ว เอานี้ เริ่มได้หนึ่งสองสามเย่แอะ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 ดีจัง ได้หูมาด้วย แชร์ทางไดอารี่ นอกนั้นไม่แชร์นะจ๊ะ เต็มที่ อี แหวะ แป๊บหนึ่ง โอเค แย่มาก จี๊ดจ๊าด อี ซ้ำ กลับมาอยู่กับกาชา เชียร์ลีดเดอร์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เอาคือแล้วไม่แต่บ่ถูติ
มีเสียงแบบนิดหน่อยนะ
ถูจักหน่อยไหม
คนข้างนอก
ถูไหมถูบ่
แป๊บ
กินล่ะ
อันนี้อยากได้ ไม่ชอบ ไม่เอาแหวะ พอแล้ว เออ ไม่ชอบ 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 โอ้ my god ฉันเกลียดแก ครั้งสุดท้ายที่จะหมุน ไอเกลียดยู ไอเกลียดยู พูดเป็นล้านล้านคำไม่เบื่อ ฉันเกลียดคุณ ขอของได้ไหม Thank you ได้สามอันแล้วนะ ซีอิน โอ้ยไม่เอา ขอร้องเถอะ ขอนะ ขอนะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ขอให้ เย้ ดีใจด้วยนะคะ เวลาหมุนต่ออีกเพียบนะคะ โอเค พร้อมขยายบ้านแล้ว อยากได้บ้านใหญ่ๆ แสนหนึ่งอยากได้จัง ไม่มีห้าหมื่นหรอ เครียดแป๊บ แค่นี้เองยอ อัดกี่นาทีนะคะเนี่ย สี่นาที ขอเถอะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ฝึกอะไรก็ได้ไม่ต้องถามนะ ยา โอ้ย แย่ที่สุดในปัตตภี ฉันทำได้ยังไง อีฟ ขอเถอะ เพชรฉันหมดแล้วนะ อีพวกโง่ทั้งหลาย โอ้ยไม่เล่นแล้วนะ ไม่เอาแล้ว ไปดูตู้เสื้อผ้ากันเลยค่ะ ของความเยอะ จะมารีไซเคิลกันนะคะ กระดูกม้ามีกี่อันแล้วเนี่ย ว้าว มีสี่อันนะ รีหมด เจอ อย่างน้อยสักอันนึงก็ดีนะจ๊ะ ของเยอะมากค่ะ บอกไว้ก่อนนี้เยอะสุด รีหมดไม่ได้ สิ่งที่รีไซเคิลมาไม่มีประโยชน์ มาหมุนอันนี้บ้างดีกว่า หายเครียดอันนั้นมามาหมุนอันเนี้ย โอ้ย ไม่เอาออร่า มีเยอะแล้วนะ เบื่อ เสียงได้ยินหรือเปล่า โอเค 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 ปรากฏว่ามันแย่มาก ขอเธอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต โอ้ยมีได้ ใจร้ายจัง โอ้ my god ไม่เอา อาย ขอบคุณ ฉันขาดทุนไปเยอะแล้ว ขอบคุณสำหรับเงินคืน ไม่พอใจอย่างหนักหนา เถอะ ขอเถอะ ขอเถอะ นี่ครั้งสุดท้ายฉันจะถีบแกตกเก้าอี้ แม่มดบ้า ค่อยชั่วเงินคืน ขอเถอะ ก็บอกว่าขอ เชอรี่ใจร้าย เชอรี่อัปลักษณ์ ถ้าเธอทำให้ฉันได้เพชรคูณยี่สิบ ขอร้องเธอเชอรี่ที่รัก เออ เชอรี่ใจร้าย ถ้าฉันจะเรียกว่าเชอรี่ที่รักได้ ขอให้คูณยี่สิบซะ อีหนู โอ้ ไม่ได้ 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 อื้อหือ ยอมหมุนหมดเลยค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ด้วยความเครียดบาย